เดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะพี่ ทำรอดีๆเป็นโอกาสที่รีบเสียกลัวผิวพรรณหน้าตาสดใส เรื่องของหัวใจนั้นชัวร์รักน้องไม่ต้องปวดหัวขอเพียงตัวอย่ามัวมุมมาสวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาติดตาม สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวมทสสุขุสุคนเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้น้องจ้าเองเด้อค่ะรู้สึกดีใจบางอย่างคักเลยที่ได้มายืนอยู่หม่องนี้ได้มาร้องเพลงมอบความสุขความสนุกสนานให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่านได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะน้องจ้ากะเตรียมมินิคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าเพลงเพลินจ้ามาให้สุขุทุกคนฟังเนาะ บทเพลงต่อไปที่จ้าสีมอบให้นะคะเป็นบทเพลงที่สนุกสนานเป็นบทเพลงที่น้องจ้าชื่นชอบมากเชื่อว่าหลายๆคนมองนี้ลองได้แท้ๆคันลองได้ซอยกันลองแน่เด้อ เอาลุกขึ้นมาม่วนน้ำกันมาแล้ว แม่เพียงแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่ฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นมาดูเฉยเมยจะเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางเราเอ๋ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านที่รีบ เบอร์โทร ได้ยินเสียงรอสาย ไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ถ้าเลือกกันแล้วถ้าสูงใจก็เลือก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากับปล่อยใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร หากเธอดวงเสียวเพราะมีมือที่โทรไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร่ เอาใจแลกใจอย่ นี้ไว้ก่อนละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินและเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินและเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ จังไหนก็เป็นกำลังใจให้กันเลยนะจ๊ะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินและเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินและเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินและเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินและเสียงใจบอกว่าเอาว่าจังไหนกันเนาะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้
มีจึงมีเล่าว่า ทุกชีวิตบนโลกที่หลับไหล และเต็มไปด้วยความศิวิไล ต้องตื่นขึ้นมาจากเสียงเพลงที่ขับขาน หากให้ก้องกังวานประสานเพลงที่ขับกล่อมและบรรเทา แม้นชีวิตคนขับกล่อมจะทุกข์เพียงไหน ก็จะขอกล่อมโลกผ่านสื่อทางบทเพลงให้ท่านฟัง กล่อมโลกเดียวดาย ให้หาย วังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกลอย เพลง อายจงแทรกซ้อนสู่พฤพงดงดอนกล่อมสิ่งคนทั่วคุณเขา แหวกมันเมฆาสู่ฟ้า ไป เทวะองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลง นี้จงช่วยบรรเทาให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานเทียมพลี กลางทะเล แสนเปลี่ยวบัญชาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะแทรกต่อสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้ สักสาม นาที ฟังเสียงดนตรีและเพลงยากไกล เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เว ที
กลางทะเลแสนเขียวมาเจอท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะแทรกสอดสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารีจงโชคดี และปลอดภัย โลกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงดนตรีนะเพลงยากไร เพลง ร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเว ที สำหรับบทเพลงที่จบไปนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่จ้าชื่นชอบแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงของคนที่เฮ็ดงานอยู่หน้าเวทีเนาะค่ะเนาะ จ้าเองนะคะกะมาเรียนอยู่มทส มาอยู่นี่จุดหมายจุดประสงค์เดียวก็คือมาเฮ็ดตามฝันของเจ้าของ ก็คืออยากมาเรียนจ้าเชื่อว่าอยู่หม่องนี้หลายๆคนกะมาตามฝันของเจ้าของคือกันค่ะ สำหรับจ้าเองนะคะ การเดินตามความฝันเนี่ยมันสิมีอุปสรรคอยู่บ่หน่อยเลยที่สามารถเฮ็ดให้เฮาท้อได้ แต่จ้าเองนะคะเนาะเวลาที่จ้าท้อหรือว่าจ้าพบอุปสรรคหลายจ้าบ่มีแฮงสู้จ้าสิหันกลับไปข้างหลังค่ะ พอจ้า หันกลับไปข้างหลังแล้ว จ้ากสิมีกำลังใจในการสู้ต่อไปค่ะ ฮัลโหลแม่ ฮัลโหลนางกำลังอยู่เทิงเวทีเด้อเนี่ย นางกำลังอยู่เทิงเวทีเด้อ มื้อนี้นางสิมาร้องเพลงให้แม่ฟังเด้อนี่ ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้น ลำเค็ญ สิ้นสวยสะพื้นเสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมา พอ อยู่ก็ท้อ มอสานต่อเพื่อแม่ทุกอย่างทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ ได้เงินบาทใด อย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ ส่งรายเดือนมารอ คงพอให้แม่ สบายผ้าสิ้นพื้นใหม่ ถูกใจ ซื้อมาใช้ หน่อย อาหารอร่อยถูกปากแม่ ยามใจ งานหนักงานเบา จ้างใครเขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้กอดลูกชายในวันลูกกลับคืนนา ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใด บันทอนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่ จ๋า ขอเพียงวันลูกคืนนา ได้เห็นแม่ มี สุขใจ
และนี่คือสาวน้อยนะครับเพลินเพลงจ้าปัทมาพรบุภานะฮะ
โอ้ยแค่จังใด สิเหตุงานต่อได้
ลาน้ำตาไหลเป็นสายเลือด
ลูกทำงานหนักพนะนางห้องเลยจ้า
หันหน้ามาหาพี่และซบไหล่ที่พี่สิจ้า
ระวังที่แทงตานะจ๊ะ
โอ้
อ่ะคุณพี่ค่ะสาวอีสานล้านลาของเฮานี่นำเสียงขยี้หัวใจเหลือเกิน
สุดยอดมาก ขยี้หัวใจไปพอถึงกรรมการดอกเพลินนะครับพี่โต
มาฟังดูดูมาฟังดูดูคุณพี่กรรมการว่าจังไดหือ
พี่โตชอปอ
เชิญค่ะ กรรมการซึ่งได้ป่ะเนี่ย
ฮัลโหลอ่ะ
ซึ่งหลาย
เชิญค่ะ
สวัสดีครับน้องจ้า
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่สะพรึงมากนะครับ <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร
นี่
เพราะว่ามีทุกอารมณ์เลย สนุก เศร้า เมื่อกี้จะร้องไห้แล้วนะครับ เพราะพิธีกรออกมานี่หายเศร้า
เอา
แถวบ้านเรียกดอกอารมณ์คุณพี่
ตัดอารมณ์มากนะครับ
อาฉันเป็นตัวตลกนี่นี่เนี่ย
อ้าวเพิ่งเห็นพิธีกรเปลี่ยนชุดด้วยเหรอ นอกนอกจากนักร้องเปลี่ยนชุดแล้วพิธีกรก็เปลี่ยนชุดด้วยนะครับ อ่ะ
อืม
อ่ะเข้ามาน้องจ้า สำหรับน้องจ้านะครับ
เดี๋ยวเรามา improve อารมณ์กันใหม่นะสามสี่เชิญค่ะ
โชว์นี้เนี่ยถือว่าเป็นโชว์ที่ดีนะครับ แล้วก็น่าสนใจตั้งแต่ยกไอ้ซุ้มแต่งงานออกมาแล้วนะครับนึกว่าจะออก่มาแต่งงานนะครับนะครับ
นี พรีเวดดิ้ง
แล้วก็น้องจ้าเป็นคนที่ entertain ดีเนาะจริตจักร้านอะไรอย่างเงี้ยกำลังพอดีนะครับ ไม่มากจนเกินไปว่าว่าจะชมมาหลายสัปดาห์แล้วแต่พี่ไม่ค่อยได้คอมเมนต์น้องจ้าเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเพลงแรกไม่สบายหรือเปล่าวันนี้
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเนาะเสียงแหบๆไปเยอะเลยนะครับ ต้องระวังไม่รู้ซ้อมหนักไปหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับความสนุกเนี่ยเอาไปเต็มบทก็สคริปต์เขียนมาดีนะครับ มีท่องอาขยงขยานอะไรนิดหน่อยนะครับกำลังดีเลย ถ้ามีโอกาสลองไปเวทีใหญ่ๆนะครับธิดาชงธิดาช้างอะไรอย่างเงี้ยไป
ว้าย
อันนั้นก็ใหญ่มาก
อ๋อไม่ใช่
เออกรรมการครับการเล่นมุกขอให้เป็นหน้าที่ของพิธีกรนะครับ อย่ามาแย่งหน้าที่พิธีกรนะครับกรรมการ
อ๋อผมขอโทษครับผมขอโทษครับโอเคครับ
ดีมากครับ
ก็ ขอให้น้องจ้าโชคดีนะครับสู้ๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดมากๆพี่น้องคะเมื่อกี้พี่กรรมการโต้ฟังไปแล้วคุณพี่
ก็ไม่รู้สินะ
อ่ามาฟังกรรมการท่านต่อไปเชิญค่ะ
พี่ต้อมครับพี่ต้อม
สวัสดีครับน้องจ้าน้องจ้า
น้องจ๊ะเออเกรงว่าจะไม่ใช่นะครับ
พอดีเพิ่งมาวันแรกนะครับ <laughs> น้องจ้า
น้องจ้าครับพี่ต้อม
ก็ สำหรับโชว์ทั้งหมดนะครับถือว่าดีนะครับ เปิดตัวก็เป็นเพลงที่ฮอตทีเดียว การเต้นจริต inner เต็มร้อยนะครับแต่มีเรื่องเสียงนะครับอาจจะเป็นเพราะป่วยหรือเปล่าเพราะว่าเสียงแหบออกจมูกเยอะมากก็ทำให้เสียงเพี้ยนนะครับค่อนข้างเยอะในเพลงที่ในเพลงที่หนึ่งนะครับแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีส่วนเพลงที่สองที่สามก็โอเคครับดีขึ้นสามารถปรับปรับทุกอย่างเข้าสู่สภาพปกติคนชมก็อินไปด้วยก็ขอชื่นชมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ต้อมมากๆนะฮะพี่ต้อมบอกว่าน้องวันนี้หนูป่วยเป็นอะไรคะ เป็นหวัด
พักผ่อนน้อยค่ะ
พักผ่อนน้อยเสียงเลยขึ้นจมูก ลูกเธอ
ไม่ใช่เลยอันนี้ก็นาสิกเลยเถิดนะคะเดี๋ยวมาดูคณะกรรมการท่านที่สามพี่ดอมค่ะจะว่าอย่างไรเชิญ
เป็นเสียงนาสิกนะครับ เสียงขึ้นจมูกแบบนี้ถูกต้องไหมครับพี่แอ
เชิญพี่แอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะจ้า
สวัสดีค่ะ
พูดคำว่าบ้าจริงให้พี่ฟังหน่อย
บ้าจริง
โอ้ โอเคค่ะ เอ่อ วันนี้หนูเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ
หายเหนื่อยแล้วค่ะ
ตอนแรกเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เอ่อพี่ว่าวางเพลงผิดไปนะ จริงๆเพลงสนุกแบบ เต้นเต้นขนาดเนี้ยก็น่าจะเอาไว้เพลงสุดท้ายดีกว่าเนาะ เอ่อ เพี้ยนน่ะ รู้ตัวไหมรู้ตัวเนาะเพี้ยนแล้วก็รู้สึกว่าจะห่วงเต้นมากเกินไป
รู้ตัว ค่ะ
ตื่นเต้น เหนื่อย สำหรับเพลงที่สองนะคะ เอ่อ พี่เคยบอกน้องจ้าไหมใช่ไหมว่าเสียงจะออกขึ้นจมูกเยอะไป จริงๆเพลงลูกทุ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอ่อเสียงแหลมเสียงแบบปี๊ดขึ้นจมูกมากจริงๆลองให้กลมๆก็พอให้ให้มันมีพลังมากกว่านี้นะคะ เอ่อ เสียงแหบ ลมหมด ช่วงปลายๆคำเนาะ บางทีไมค์ก็ติดปากเกินไปมันทำให้รู้สึกว่าเสียงอู้อี้อู้อี้อ่ะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าภาพรวมก็โอเคค่ะเอ่ออยากฝากน้องจ้าไว้หน่อยนะคะว่าเวลาประกวดบางทีเนี่ย อารมณ์ที่แบบรู้สึกอยากจะร้องไห้ออกมาตามความรู้สึกเนี่ยมันมันคือมันก็โอเคนะแต่ว่าเราอยู่ในการประกวดร้องเพลงเราต้องควบคุมและ control มาให้ได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่แอมากๆนะครับนี่คือกำลังใจแล้วก็อีกหนึ่งคำแนะนำให้กับนักร้องสาวเสียงดีคุณภาพเด็ดนะครับน้องจ้านั่นเองอ่ะตอนนี้เปิดโหวตนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบน้องจ้านักร้องสาวลูกทุ่งหน้ามนต์คนน่ารักนะครับแม้ว่า
โอเคค่ะ อ่า